ครับสวัสดีครับวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ จะพามา ไหว้พระนะครับ พระดังทางด้านพระราม3นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นหลวงพ่อ โตนะครับ วัดด่านนะครับ เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ ชุมชนแถวนี้นะครับ ให้ความสักการะเคารพนับถือนะครับ หลวงพ่อโตวัดด่านพระราม3นะครับ มาทางสะพานภูมิพลนี่นะครับ ลงมาก็ถึงไฟแดงเลี้ยวขวามาเลยนะครับ ไม่ไกลครับ วัดด่านพระราม3นะครับ วันนี้เขาบอกว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรานะครับกยิราเถนังปุณปุนังธรรมหิชั้นทางปุญเย สุโขปุญญสะอุจโยตินะครับ ถ้าบุคคลพึงกระทำซึ่งบุญควรกระทำบุญนั้นบ่อยๆ กระทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำประโยชน์สุขมาให้ นะครับ วันนี้มีโอกาสพามาไหว้พระนะครับหลวงพ่อโตนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับท่านที่ผ่านมามีโอกาสก็แวะ มากราบไหว้นมัสการได้นะครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาไป ดูบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะครับ ครับชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับวันนี้ชอบชมบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดด่านกันนะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งกรุงเทพนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น พระประแดงนะครับ ฝั่งโน้น จะมองเห็นสะพานภูมิพล2แล้วก็ ภูมิพล1นะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับวัดด่านครับ จะเป็นฝั่งกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้พามาชมบรรยากาศรอบวัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ไหว้พระด้านในนะครับ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งพระประแดงนะครับเห็น ตูน้ำปากคลองลัดโพนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ระบายน้ำ จากทางฝั่งกรุงเทพนะครับ ไปพระประแดงเลยนะครับ โดยไม่ต้อง อ้อมไปตามลำน้ำเจ้าพระยานะครับลัดตรงนี้นะครับ เป็นโค้งนะครับตรงนี้ พามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ พามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่ท่าน้ำวัดด่านครับ ทางนี้ที่เห็นจะโค้งนะครับ จะโค้ง ไปทางบางนาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะโค้งเข้าพระประแดงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโค้ง ส่วนทางนี้มาจากทางกรุงเทพมหานครนะครับ มีนกพิราบเยอะนะครับนี่ครับนกพิราบครับ ไปเข้าไปด้านในครับ บรรยากาศครับอยู่ใกล้สะพานภูมิพลนะครับ2นะครับ อันนี้เป็นอุโบสถ มองเห็นตึกสูงนะครับ อยู่ข้างกับวัดด่านนะครับ ไปครับจะเดินไปครับ ตรงทางเดินนะครับมีรูปวาดข้างกำแพงนะครับ สวยงามนะครับ มีรูปวาดรอบๆกำแพงเลยนะครับ ทางเดินที่จะไปไหว้พระนะครับ ยาวเลยครับสุดกำแพงเลยครับ พอเดินเข้ามาแล้วนะครับ รอบๆองค์หลวงพ่อโตนะครับ มีปลาสวยงามนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ มีการให้อาหารด้วยนะครับ มีสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ แล้วก็ แม่กวนอิมนะครับ นี่คือหลวงพ่อโตนะครับ วัดด่านนะครับ มีระฆังรายล้อมนะครับ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดด่านนะครับ นี่ก็คือพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ อยู่ด้านหลังหลวงพ่อโตนะครับ มีระฆังรอบล้อมนะครับ บอกว่าระฆังจะดังเวลาตีนะครับ การกระทำความดีนะครับ ไม่ตีก็ต้องดังนะ พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ มาดูองค์หลวงพ่อโตอีกทีนะครับ มีปลาคาร์ฟสวยงามนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปมหาบ้านๆนะครับหลากสไตล์นะครับพามา ไหว้หลวงพ่อโตที่วัดด่านนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนชาวไทยเราทุกคนนะครับที่ ต้องทำบุญนะครับก็บอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะครับทำดีได้ดีนะครับ บุญยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งดีเสริมสร้างบารมีให้กับตนเองนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูกราภิกษุทั้งหลายนะครับ ท่านทั้งหลายอย่าประมาทในการทำบุญ เพราะว่าคำว่าบุญบนนี้เป็นชื่อแห่งความสุข เป็นเนื้อแห่งนาบุญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ